طلع البدر علينا من ثنيات الوداع.
ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยสาขาเชียงใหม่จัดพิธีครบรอบ ยี่สิบสอง ปีอย่างอบอุ่น โดยมีผู้แทนจุฬาราชมนตรีภาคเหนือเป็นประธานกล่าวดุอาและอวยพรพร้อมภาคีเครือข่ายมุสลิมเชียงใหม่ร่วมแสดงความยินดี ที่ธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย สาขาเชียงใหม่ถนนเจริญประเทศ ได้จัดพิธีเนื่องในโอกาสครบรอบ ยี่สิบสอง ปี แห่งการก่อตั้งธนาคาร โดยได้รับเกียรติจากท่านอิหม่ามมุสตาฟา หรือนายสุรกิจฮัสซันผู้แทนจุฬาราชมนตรีภาคเหนือ เป็นประธานในพิธีกล่าวดุอาและอวยพรต่อธนาคาร และพนักงานเพื่อความเจริญก้าวหน้าต่อเนื่องตามหลักศาสนาอิสลาม
ดังนั้นวันนี้ก็ขอแสดงความยินดีกับธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยอีกครั้งหนึ่งที่ครบรอบ ยี่สิบสอง ปี และขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงโปรดให้ธนาคารนี้มีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ เพื่อที่จะได้เป็นตัวอย่างให้แก่ ประเทศอื่นๆที่ยังไม่มีธนาคารอิสลาม แล้วก็จะได้รับใช้พี่น้องเราไม่ว่าจะเป็นมุสลิมและไม่ใช่มุสลิม จะได้มีเรื่องของระบบการเงินที่บริสุทธิ์สะอาดนะครับ แล้วก็ ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้ทุกท่านที่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับธนาคารนี้นะครับ ได้รับแต่สิ่งที่ดีๆ ให้มีสุขภาพพรรณที่แข็งแรงสมบูรณ์ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายนะครับที่สิ่งใดที่เป็นสิ่งที่เราปรารถนาที่ต้องการซึ่งไม่ผิดต่อบทบัญญัติของพระผู้เป็นเจ้านะครับ ก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงดลบันดาลและประทานให้ให้ทุกคนได้รับความสำเร็จทั้งหน้าที่การงานและความสำเร็จในเรื่องของการใช้ชีวิตใน คือเรื่องของธนาคารมันก็เป็นเรื่องของชีวิตวิถีชีวิตของมุสลิมทั้งหมด นะครับ ระบบของอิสลามทั้งหมดมันเป็นวิถีชีวิตของมุสลิมนะครับ ก็ขออัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงโปรดรับนะครับ การขอดุอาของพวกเรา และขอให้ธนาคารอิสลามพวกเรามีความเจริญยิ่งยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายขออัลเลาะห์ผู้เป็นเจ้าได้ทรงโปรดรับนะครับ การกระทำความดีของพวกเราในวันนี้ การกระทำพิธีในวันนี้ และการกระทำดุอาขอดุอาในวันนี้ ขอพระองค์ได้ทรงโปรดรับและตอบแทนในสิ่งที่ดีของพวกเราเถิดบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์
ภายในงานยังมีผู้แทนจากองค์กรศาสนาและชุมชนมุสลิมในเชียงใหม่ เข้าร่วมอาทินายปราโมทมหมัดรักษาการประธานกรรมการอิสลามประจำจังหวัดเชียงใหม่ อิหม่ามสังฟู่แซ่พานจากมัสยิดบ้านฮ่อและนายทรงชัยมณจิราจรัตน์นายกสมาคมมุสลิมเชียงใหม่
ผมในนามผู้จัดการสำนักงานเขตเชียงใหม่ จริงๆแล้วอย่างที่ท่านอิหม่ามกล่าวนะครับ กว่าเราจะจัดตั้งธนาคารอิสลามมาได้จนถึงวันนี้นะครับ เราผ่านอะไรมาเยอะ แม้วันนี้จะครบ ยี่สิบสอง ปีนะครับ แต่ผมเชื่อว่าเราทุกคน แม้จะไม่ใช่ส่วนใหญ่จะไม่ใช่ศาสนาอิสลาม แต่เรามีความตั้งใจ และเราจะพยายามเรียนรู้เพื่อ ปฏิบัติให้ถูกต้องตามหลักศาสนาโดยเฉพาะหลักชารีอะห์นะครับแล้วเราคิดว่าเราเนี่ยจะนำพาแบงค์เนี่ยของเราเนี่ยไปสู่เป้าหมายตามหลักชารีอะห์ให้ได้นะครับผมยังไงก็วันนี้ต้องขอขอบคุณสำหรับคำอวยพรแล้วก็สิ่งดีๆพรทุกอย่างที่ให้กับเรามาวันนี้เราจะยึดมั่นตรงนั้นแล้วก็ทำงานไปตามหลักชารีอะห์อย่างมั่นคงครับ ขอสัญญานะครับ
ยี่สิบสอง ปีของธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทยเป็นมากกว่าสถาบันการเงิน แต่คือเสาหลักที่เชื่อมโยงศรัทธาเศรษฐกิจและชุมชนให้เติบโตอย่างยั่งยืนจากรากฐานของความไว้วางใจ ชุมพลศรีสมบัติรายงาน